ขณะนี้พี่โอกำลังจะดูหนังเรื่อง เควียร์ ครับรอบปกติบอกตามตรงนะครับว่าสัปดาห์นี้หนังที่เข้าใหม่ 6 เรื่องนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่โออยากดูน้อยที่สุด เนื่องจากว่าเป็นผลงานของ Daniel Craig สไตล์ดราม่าไม่ได้เกี่ยวกับ LGBT นะแล้วหนังมันก็ยาว 1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง 15 นาทีแล้วพอเป็นเรื่องราวดราม่าแล้วก็เป็นดราม่าเฉพาะกลุ่มด้วยพี่โอก็เลยคิดว่าน่าจะหลับแน่นอนเมื่อวานพี่โอง่วงก็เลยไม่ดูนะครับแต่วันนี้นอนหลับมาเต็มที่แล้วแล้วหนังก็ได้คะแนนดีด้วย Daniel Craig เนี่ยเขาก็เคยเป็นเจมส์บอนด์มาเราก็คาดหวังว่าเขาจะมีส่วนคล้ายเจมส์บอนด์ในแต่ละเรื่องที่ได้ดูอย่างเช่นเรื่อง Cowboy and Alien มันก็เป็นไซไฟใช่ไหมมันก็ยังมีกลิ่นมี skill ของความเป็นเจมส์บอนด์เรื่องต่อมาเรื่องอะไรนะ ใครฆ่าคุณปู่คือตระกูลนักสืบอะนั่นก็เป็นหนังสืบสวนมันก็ออกสไตล์ spy สายลับเหมือนกันแต่อันนี้มันฉีกออกไปมากเลยครับก็เลยไม่รู้ว่าจะอย่างไรนะพี่โอก็รอดูแต่พี่โอชอบผลงานของลูก้า กูอะแดกดิโน เขาเคยทำหนังคนกินคนนะครับกูอะแดกดิโนก็เดี๋ยวดูเสร็จแล้วถ้าดีมากๆพี่โอก็จะทำเป็นคลิปยาวครับหรือถ้าคลิปสั้นนี้มียอดวิวถึง 1,000 วิวพี่โอก็จะทำคลิปขนาดยาว10 นาทีแน่นอนครับ